สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอาหารตามสั่งนี่กะเพรากุ้งปลาหมึกหมูสับไข่ดาวพอผมมาเจอเขาผัดหมูกรอบอ่ะคือเขาผัดน่ากินมากนะนี่ก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดกระเฉดหมูกรอบมาต้องสั่ง signature ของที่ร้านนะครับหมูสับก้อนนะแล้วต้องบอกเลยว่าความอร่อยของเขาก็คือแบบว่าผัดหอมกระทะทุกจาน ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม ARTEAT-EATART นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านป้อม & แอนนะครับอาหารตามสั่งนะฮะต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้กินอาหารตามสั่งมาหลายคลิปแล้วตอนนี้กำลังมาเลยร้านป้อม & แอนนี่เลยครับปากซอยฮะซอยวัดแก้วฟ้านะครับก่อนถึงวัดมหาพฤฒารามนะฮะน่าจะมีหลายเพจมารีวิวไปแล้วแหละคือตอนนี้คนเยอะมากใครที่จะมาเนี่ยต้องดูเวลาดีๆนะครับตอนนี้ผมมาตั้งแต่ประมาณ 11 โมงกว่าตอนนี้ก็ชั่วโมงนึงแล้วก็อยากจะลองอันนี้เขาบอกว่ามีทีเด็ดคือหมูก้อนเขาเด็ดอันนี้อยากลองแล้วคือวิธีการทำผัดกะเพรามีกระเฉดอย่างเงี้ยคือน่ากินแล้วที่สำคัญนะเมื่อกี้ตอนถ่ายอ่ะพวกพี่ๆที่เขาอยู่ในซอยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเด็กถิ่นที่เขาอยู่ในซอยบางคนไม่ได้กินนะเพราะพอเห็นคิวนานก็โอ้ยคนเยอะคนเยอะมันจะเป็นแบบนี้นะร้านไหนเดี๋ยวที่แบบว่ามีเพจดังๆเขาไปรีวิวคือว่าแล้วลูกค้าตามมานะฮะอันนี้ผมก็ตามมาเหมือนกันอยากจะลองชิมเลยเขาบอกหมูก้อนเนี่ยดีมากก็เดี๋ยวรอดูกันนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่เลยนี่ก็เป็น signature ของที่ร้านนะครับเป็นหมูก้อนหมูสับก้อนนะแล้วต้องบอกเลยว่าเขาทอดใหม่ทุกชิ้นนะครับไม่ได้บอกว่าทอดไว้แล้วเอามาพักไว้อะไรอย่างนี้นะคือทอดใหม่ให้ทุกชิ้นนะนี่กะเพราหมูสับแต่จริงๆอ่ะลืมใส่หน่อไม้อยากกินหน่อไม้ด้วยวันนี้ก็เป็นกุ้งปลาหมึกหมูสับไข่ดาวอันเนี้ยตอนแรกอยากกินเลยแต่พอไปเจอเขาผัดหมูกรอบดูดิ พอผมไปเจอเขาผัดหมูกรอบอ่ะเลยเปลี่ยนใจเลยลองอันนี้ก่อนคือเขาผัดน่ากินมากนะครับเราได้ไปดูอยู่หน้าเตาคือแบบดูน่ากินนะและยิ่งหมูชิ้นผัดพริกหยวกพริกกงพริกแกงอะไรเงี้ยที่เขาทำคือน่ากินหมดเลยแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเหมือนกันที่ขึ้นชื่อนี่ก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดกระเฉดหมูกรอบมาต้องสั่งเขาบอกมาเริ่มที่หมูกรอบก่อนเลยมาไม่ไหวแล้วหิวกำลังตามหาร้านขายอาหารตามสั่งที่แบบว่าคนไปเยอะๆแล้วน่ากินต้องรสชาติอร่อยด้วยนะ อันนี้บอกเลยว่าหวานถูกใจ
ใช่ออกไปทางหวานนะ
ใช่ไม่ออกทางหวาน
ยังมันมีกะเพรามันต้องมีหวานนิดนึง
ไม่ได้หวานอย่างเดียวอะเค็มหวานเค็มตัวข้าวก็จะแบบว่าไม่ได้แข็งมากแล้วก็ไม่ได้นิ่มมากนะจะออกเป็นตัวแบบกรอบตัวแบบ ข้าวแบบว่าข้าวไม่ได้แฉะข้าวไม่ได้แฉะไข่ดาวเลยอันนี้คือจะไม่กินเป็นทีละอย่างนะครับนี่คือกินเอาอิ่มเลยนะ จะบอกเค็มอะพอกัดโดนตัวหมูกรอบแกมันตัวหมูกรอบแกจะออกเค็มหมูกรอบก็ไม่ได้เหนียวนะถึงว่าเขาจะทอดขึ้นมาเหมือนแบบพักไว้แล้วแล้วหั่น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 อะไรเงี้ย เอาได้ครับเดี๋ยวเขาลองหมูก้อนเลยแล้วกัน โอ้ย ก็เลยคือพี่งงที่ว่าเขาทอดทั้งกดทั้งแบนแล้วแบบให้มันแบนนะเหมือนว่าบีบเอาน้ำมันออกเรื่อยๆอะเขาทอดเสร็จปุ๊บมีเอาไปทอดซ้ำอีกเอาไปผัดเอาไปผัดใช่เหรอใส่แม็กกี้ด้วยเหรอ
ผัดแม็กกี้อ่ะเออ ใช่ใช่เขาผัดใส่แม็กกี้แล้วค่อยผัด
อ๋อครับ ข้างนอกกรอบข้างในเป็นหมูสับแบบนุ่มๆมีความเปรี้ยวอ่ะรสชาติออกไปเหมือนแหนมส้มๆหน่อย
เพราะเดี๋ยวมีเรา
เปรี้ยวๆนิดๆอ่ะเหมือนเป็นหมูสับที่เขาปรุงรสมาแล้วอ่ะอันนี้ถ้าเปรียบก็เหมือนจะเหมือนแบบแหนมทอดอะไรเงี้ยกระจอกเปรี้ยวๆครับอันนี้แต่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะคือแค่ให้รสชาติว่ามีความเปรี้ยวอ่ะ แต่ตัวหมูข้างในเขาคือนุ่มละเอียดมากหนังกรอบ เนื้อข้าวเนื้อข้าว กินกับข้าวดีกว่ามาลองหมูสับทุกจานต้องมีไข่ดาวเขามาแบบแฉะๆคือตรงใจพี่อ่ะเอาหมูสับก่อน หมูสับนี่จะเป็นแบบหมูสับที่หมักมาแล้วก็คืออันเนี้ยจะได้รสชาติของกะเพราแบบใบกะเพราเลยอ่ะ รสชาติกะเพราชัดเจนไปร้านอื่นกินกะเพราจะได้ไม่ฉุนขนาดนี้นะดูกุ้งเลย อย่างนี้นะ5 60 70นี่ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะปริมาณที่เขาให้มาเนี่ย
ผมให้ 70-80 บาทกำลังดี
ข้าวก็ให้มาแบบอิ่มอ่ะตอนเราอยู่หมูสับอ่ะหมูสับเขานุ่มเพราะว่าเขาหมักมาแล้วจะหวานหวานเค็มๆหมายถึงว่าเขาไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะเลยหมูมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วพอผัดลงกระทะปุ๊บอะใบกะเพราเขาใส่แบบบึ้มบั้มเลย
จานเดียว
นี่มีกระเฉดหมูกรอบจ้าอันนี้เขาใส่ไข่ด้วยนะ
ก็ แปลกตรงนี้แหละที่ผมบอกอะใส่ไข่ด้วย
กลิ่นตอนเนี้ยเหมือนนี่ผัดพวกผัดซีอิ๊วแห้งผัดหมี่ผัดซีอิ๊วแต่ว่าเป็นหมี่กระเฉดว่ะ ลองให้รู้จัก ก็เห็นก็กรอบอร่อยเลยเนาะไม่มีกลิ่นเขียวไม่มีกลิ่นอะไรหรอกทุกจานอ่ะจะหอมกลิ่นกระทะถ้าเป็นเส้นหมี่อาจจะมีความไหม้เกรียมๆเนี่ยอุ้ยแล้วกับไข่มันอร่อยเนาะอันนี้มาทั้งฝั่ง เส้นหมี่นี่จะได้กลิ่นไหม้ของกระทะมาเลยอ่ะอร่อย อร่อยมาเลยเปิ้ลลองมั่ง
มาครับเป็นผัดพริกแกงกลิ่นคล้ายๆผัดหอยลายเพราะว่าพริกแกงมันน่าจะแบบก็ใส่พริกเผานะ ใช่รสชาติคล้ายๆผัดหอยลายครับ มีหวานหวานของพริกเผานิดๆแล้วก็เผ็ดเค็มกำลังดีตัวหมึกเขาสดมากเลยอีกหนึ่งคำ เขาให้ประมาณครับกุ้ง3เมื่อกี้ปลาหมึกผมกินไปแล้ว2ปลาหมึก6ชิ้นถ้าจานนี้ผมให้ประมาณ80 บาทโอเค80 บาทรับได้นะมา ลองดูครับ มันจะมีกลิ่นกระเทียมพริกไทย เวลาบอกเปรี้ยวแบบมันจะเป็นเหมือนกระเทียมเวลาหมักกับหมูมันจะมีกลิ่นอย่างนี้นิดนึงเปรี้ยวๆนิดนึงแต่ไม่ได้เปรี้ยวเยอะ
ใช่มันเหมือนว่าให้ความรู้สึกว่าแค่เปรี้ยวอ่ะ
ใช่
แต่ไม่ได้เปรี้ยวเยอะ
สัมผัสนอกดีมากกรอบๆข้างในนุ่มๆเนื้อหมูอัดแน่นมากนะมาเดี๋ยวผมลองกะเพราหมูกรอบนะครับ อร่อยครับก็หวานนำนิดๆเค็มเผ็ดตามแต่ตัวนี้ไม่ได้เผ็ดมากตัวหมูกรอบเขาดีมากกรอบๆกะเพราหมูกรอบดีครับมาผมจะลองเป็นไอ้นี่กะเพราหมูสับปลาหมึกนะครับ ผมชอบตัวหมูสับเขาว่าอร่อยอ่ะเวลากะเพราหมูสับอ่ะมันจะมีความฉ่ำๆของหมูสับอยู่แล้วอ่ะเวลาเราสั่งนะ เมนูนี้อร่อยครับ
คุณก็มาลองนี่ครับ
ตัวผมเป็นคนชอบกินหมี่กระเฉดอยู่แล้วครับเดี๋ยวขอดมก่อน กลิ่นไหม้กระทะชัดมากครับ หอมกลิ่นไหม้กระทะแบบชัดๆเลยอ่ะ รสชาติตัวเนี้ยไม่ได้แบบมีรสชาติอะไรเด่นออกมาเนี่ยแต่กลิ่นหอมไหม้กระทะเนี่ยคือเขาชัดมากเดี๋ยวผมขอลองหมูกรอบชิ้นนึงแล้วกัน นะครับ ใส่ไข่มาตอนแรกผมคิดว่าจะแปลกนะเพราะว่าหมี่กระเฉดใส่ไข่มันจะแปลกแต่จริงๆมันไม่แปลกมันเหมือนหมี่กระเฉดใส่ไข่เฉย โดยรวมผมให้เต็ม10ร้านนี้ผมให้ประมาณ
ถ้าให้เป็นนิ้วให้เป็นนิ้วอะไร
<laughs> ดูนี่โอ้โหโชว์มาอย่างงี้ ถ้าอาหารตามสั่งรสชาติอย่างนี้โอเคครับกินได้เต็ม10อ่ะผมให้สัก7แล้วกัน7เต็ม10ถือว่าเยอะแล้วนะ
ทุกอย่างเหรอ
ถ้าให้รวมๆ ให้รวมๆ
นี่อร่อยไม่อร่อยครับก็สั่งกลับบ้านครับโดยรวมแล้วอ่ะสำหรับผมผมคิดว่าอาหารตามสั่งรสชาติแบบนี้ผมว่ากำลังดีเลยถ้าถามว่าอร่อยว้าวขนาดนั้นไหมก็อาจจะกลางๆนะครับสำหรับผมนะสำหรับลิ้นผมเนี่ยคิดว่าก็กลางๆก็อาจจะไม่ได้นี่มากแต่คือเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอะร้านเขาก็คืออย่างกะเพราเนี่ยก็จะมีความหวานเค็มตัวหมูกรอบอะหมูกรอบเขาไม่ได้เหี่ยวคือแบบกินรสชาติใช้ได้เลยไม่เปิดไฟอะ เหมือนเดิมแล้ว
ได้
ไอ้ยิ่งหมูสับเนี่ยของที่ร้านเนี่ยเขารสชาติเขาอาจจะเป็นเอกลักษณ์แล้วอย่างที่บอกไปว่าคือเขาหมักมาแล้วคุณจะได้ความอร่อยของหมูที่หมักมาแล้วอะเครื่องปรุงกระเทียมพริกไทยเนี่ยคือเขาครบรสอยู่แล้วแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นหมูก้อนสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่มันออกแบบที่อย่างที่เพื่อนบอกว่าเปรี้ยวกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถือถามน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะครับก็คือมันมีรสชาติที่ดีของมันอยู่แล้วแต่คือแค่ผมไม่ชอบเฉยๆแล้วก็ผัดหมี่เนี่ยมาก็ต้องสั่งความอร่อยของเขาก็คือแบบว่าผัดหอมกระทะทุกจานแล้วก็ตัวหมูกรอบดีกระเฉดนี่กรอบแน่นอนรสชาติก็จะมีหวานมีเค็มมีพริกไทยแต่ว่าจะได้ตัวไอ้นี่ด้วยไข่ที่เขาผัดลงไปรวมนี่ก็จะรสชาติมันก็จะอีกแบบนึงก็คือกินได้เลยสำหรับสถานที่ที่นี้นะก็คืออยู่ซอยวัดแก้วฟ้าไม่ต้องเข้าซอยไปลึกเลยนะร้านเขาติดถนนเลยสังเกตไว้ซอยวัดแก้วฟ้าก่อนถึงวัดมหาพฤฒารามเขตบางรักนะครับก็อยู่ริมคลองเลยมาได้ประมาณตั้งแต่8 โมงร้านเปิดนะฮะแล้วก็คือเขาปิดบ่าย 2แหละแต่ของเนี่ยจะเริ่มหมดเนี่ยตอนนี้บ่ายโมงเนี่ยหมูกรอบหมดแล้วบ่ายโมงถึงบ่าย 2เนี่ยของก็หมดแล้วนะฮะคือที่ผมบอกว่ารสชาติกลางๆเนี่ยคือสำหรับปากผมนะแต่ว่าคนของคนอื่นนะที่เขาชอบอ่ะมันอาจจะว้าวเลยก็ได้อย่างเป้ยอย่างเงี้ยอย่างตากล้องเนี่ยเขาอาจจะเป็นรสชาติที่ว้าวของเขา
ก็มี
แต่ของผมเนี่ยของผมก็คือในระดับหนึ่งแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับคือมันกินได้ไม่แย่ไม่แย่เพราะว่าทุกปากเราไม่เหมือนกันราคาเริ่มต้นที่50 บาทนะครับจนมีถึง100 120เลยก็จะเป็นพวกต้มยำอะไรก็มีมาก็ลองทานกันดูแต่ที่ผมแนะนำเลยนะที่อยากให้กินนะกะเพราหมูกรอบไข่ดาวก็มีกระเฉดเนี่ยแล้วก็อย่าลืมสั่งหมูก้อนมากินให้มันครบสูตรของที่ร้านนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะร้านป้อมแอนแอนอาหารตามสั่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากอยากให้ไปกินร้านไหนนะหรือว่าหาร้านอาหารตามสั่งใหม่ก็ได้จริงๆอะวันนี้ตอนแรกมาโคตรหิวเลยแต่พอได้รอนานๆอ่ะมันอิ่มไปเองนะมันอิ่มเองอ่ะกิน
ใช่ เวลาคุณหิวแบบเยอะๆอะเวลามากินปุ๊บมันจะอิ่มไวมาก
คนหิวแบบเยอะๆไม่ใช่ว่าผมกินแบบดูไม่อร่อยไม่นะคือมันอร่อยนะครับแต่พอมันรอนานรอนานแล้วเราจะกินได้น้อยอ้วนตัวอ้วนนะแต่เป็นคนกินได้น้อยครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะใครมีร้านอาหารดีๆก็ลองส่งกันเข้ามานะครับถ้าอยากให้รับงานรีวิวอะไรก็ทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม
ช่องทางเลยนะ
รับทุกอย่างยกเว้นอาหารหมาครับ <laughs> ครับผมอันนี้รีวิวไม่ได้แต่ว่าเอามาตั้งโชว์ได้ผมจะกินกะเพราแล้วก็วางนี่ครับผมก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะตอนนี้คลิปเราที่กำลังมานะโคตรทะเลลองไปดูได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
460ครับ
ราคานี้ก็ดีเลยนี่ครับลองมากินนะครับป้อมแอนแอนอาหารตามสั่งถูกและดีต้องที่นี่ ยาก